พรรคเพื่อไทยระบุนะคะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่เป็นโมฆะเพราะว่าอุปสรรคนั้นอยู่ที่ม็อบประชาธิปัตย์ที่มีเจตนาขัดขวางขณะเดียวกันขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่สะท้อนว่าประเทศไทยนั้นยังคงต้องการการเลือกตั้งภายใต้ระบอบประชาธิปไตยค่ะ นายนพดลปัทมะที่ปรึกษากฎหมายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะสมาชิกพรรคเพื่อไทยขอบคุณประชาชนชาวไทยที่ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้ง โดยพบว่ามีการขัดขวางการเลือกตั้งจากม็อบประชาธิปัตย์แต่ผลการเลือกตั้งฝ่ายประชาธิปไตยยังเป็นผู้ชนะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนต้องการการเลือกตั้งแม้ว่าจะถูกขัดขวางทุกรูปแบบทั้งปิดล้อมกดดันข่มขู่ใช้ความรุนแรงเจ้าหน้าที่ไม่ดำเนินการจัดการเลือกตั้ง ทั้งนี้มั่นใจว่าหากได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.อย่างจริงจังจะไม่ถูกขัดขวางโดยจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์สูงมากกว่านี้จึงเรียกร้องให้แกนนำม็อบประชาธิปัตย์ไม่ควรไปยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะซึ่งถือเป็นสิ่งที่น่าละอายทั้งต่อคนไทยและต่อสายตาชาวโลก
เพราะว่าพี่น้องคนไทยเขารู้ว่า กปปสเนี่ย ไปขัดขวาง สร้างเงื่อนไขให้การเลือกตั้งไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ต้น ซึ่งกปปสก็คือ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่นำโดยอดีตรัฐมนตรีอดีตแกนนำของพรรคประชาธิปัตย์อดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์ที่ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ไปนำม็อบเพราะฉะนั้นผมขอพูดซ้ำอีกทีหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็พูดไป การบอยคอตการเลือกตั้งเนี่ยก็น่าละอายอยู่แล้ว การไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสินว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะ ยิ่งน่าละอายใหญ่นะครับเพราะฉะนั้น โลกเขารู้ว่าประเทศไทยมีขบวนการฟาสซิสต์ ที่ไม่สนับสนุนการเลือกตั้ง แล้วโลกเขารู้ ว่ามีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่ขัดขวางการเลือกตั้ง ละเมิดสิทธิมนุษยชน
นายนพดลยังเรียกร้องให้นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์หยุดบิดเบือนว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีต้องการเป็นประธานาธิบดีซึ่งมีนัยยะว่าเป็นการแสดงออกถึงความไม่จงรักภักดี ด้านนายคณินบุญสุวรรณผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยมองว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่สมควรไปยื่นให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเพราะพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงและการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ไม่สมบูรณ์ก็เพราะมีกลุ่มคนเจตนาขัดขวางการเลือกตั้งอย่างชัดเจนซึ่งมีโทษทางอาญารวมถึงการปิดหน่วยเลือกตั้งของม็อบประชาธิปัตย์และเจ้าหน้าที่บางส่วนจงใจไม่ดำเนินการจัดการเลือกตั้งอย่างเต็มที่ ส่วนการเดินหน้าเลือกตั้งล่วงหน้ารอบสองในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นการดำเนินการที่ถูกต้องแล้ว
นะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีบุคคลใดโดยเฉพาะยิ่งในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับซึ่งบอยคอตการเลือกตั้ง นะครับไม่ได้เป็นผู้เสียหายนะครับแต่ว่าเอาเหตุการณ์ที่ไม่สามารถที่จะดำเนินการเลือกตั้งได้นะครับโดยมีเหตุที่มีการกระทำผิดกฎหมายเนี่ยไปฟ้อง ไปฟ้องเพื่อให้ศาลวินิจฉัยว่าเป็นการเลือกตั้งที่เป็นโมฆะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเท่ากับเป็นการรับรองนะครับเป็นความพยายามที่จะรับรองพฤติกรรมในการปล้นสิทธิ์ของประชาชน การขัดขวางไม่ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั้นคือพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือการปล้นสิทธิ์ของประชาชนนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นยังมีความพยายามที่จะไปฟ้องร้องเพื่อให้การเลือกตั้งดังกล่าวเป็นโมฆะนะครับมันก็เท่ากับเป็นการความพยายามที่จะ ให้ศาลเนี่ยมารับรองการปล้นสิทธิ์ของประชาชนซึ่งเป็นสิ่งที่ สมควรไม่สมควรกระทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ขณะที่นางลดาวัลย์ วงศ์ศรีวงศ์ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะคณะทำงานที่ดูแลพื้นที่ภาคเหนือเชื่อว่าจำนวนประชาชนที่ออกมาเลือกตั้งสะท้อนความต้องการที่แท้จริงของคนไทย ดังนั้นนายสุเทพและม็อบประชาธิปัตย์ควรจะยุติการชุมนุม ขณะเดียวกันประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์และผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการก็สามารถยืนยันได้ว่าประชาชนในภาคเหนือยังสนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยเดินหน้าทำงานต่อไป